你好同学们好สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนตารางคำศัพท์ใหม่นะคะ หน้า หกสิบ นะคะ ในแบบเรียนเล่มสีเหลืองนะคะ อ่า เปิดไปหน้าที่ หกสิบ เลยค่ะ อ่า เรามาดูคำแรกนะคะ คำว่า ชื่อนะคะ คำว่าชื่อนะคะ แปลว่า รับประทานนะคะ หรือว่าบ้านเราก็เรียกกินนั่นแหละค่ะ อ่ะ ต่อไป 十十แปลว่า สิบ นะคะ 日แปลว่า พระอาทิตย์ 谁แปลว่า ใคร 不แปลว่า ไม่ 对แปลว่า ถูก 不对ไม่ถูก อา โอ้ นั่นไง โอเค อีกรอบนะคะ เราจะพาอ่านนะคะ ชื่อ ชื่อ รับประทาน หรือว่ากินนะคะ ชื่อ ชื่อ สิบ 日 日 พระอาทิตย์ 谁 谁 ใคร 不 不 ไม่ 对 对 ถูก 不对 不对 ไม่ถูก อา อา โอ้ นั่นไง โอเค เป็นคำศัพท์ที่เราท่องในห้องเรียนอยู่แล้วใช่ไหม อ่า ต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกหัดนะคะ เลี่ยนสีเสื้อแบบฝึกหัดนะคะ เล่มเหลืองนะคะ ที่จะมีสีส้มอยู่ข้างหน้าด้วยนะ อ่า เปิดไปหน้าที่ 三十六页三十六页 หน้าที่ สามสิบหก ค่ะ อ่ะ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ คือประโยคเนี่ยเขาจะถามเหมือนกันหมดเลยว่า你是谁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  อีกหน้าหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้ววิธีการตอบเราก็ดูรูปเลยนะคะว่า เอ๊ะ แต่ละคนเนี่ยมันคือรูปของใครนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะยกตัวอย่างข้อที่สี่ให้ดูนะคะ อ่า ยกตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เนี่ย เอ่อ คือใครเอ่ยคนนี้ มัจจุกที่เราเห็นเป็นตัวละครในหนังสือ คือใครลูก อ่า ก็คือลี่หลี่ใช่ไหม อ่า ลี่หลี่ หนูก็เขียนชื่อของลี่หลี่ลงไปเลยนะคะ คำนี้นะคะ 我是เนี่ย แปลว่าฉันคือนะคะ เราก็ใส่ลี่หลี่ลงไปนะคะ อ่า ได้แล้ว ลี่หลี่นะคะ แค่นี้เองนะคะ เราจะดูตัวละครได้จากที่ไหน ด้านหน้าเลยลูก เปิดไปนะคะ เราเปิดหนังสือมาเนี่ย อีกไม่กี่หน้า ไม่กี่หน้าเนี่ยก็จะเจอการแนะนำตัวละคร อ่า แนะนำตัวละคร อันนี้มีบ้านหลังนี้เป็นครอบครัวของใคร บ้านหลังนี้เป็นครอบครัวของใครนะคะ ก็จะมีตัวละครอยู่ในนั้นนะคะ เด็กๆก็ดูจากในหนังสือนะคะ ในแบบเรียนนะคะ ที่มีการแนะนำตัวละครนะคะ แล้วก็เอาชื่อเขามาใส่ตามรูปภาพนะคะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องจะสอนเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆทำแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ อัพลงอัลบั้มไลน์นะคะ หรือว่าจะนำหนังสือนะคะ นำแบบฝึกหัดนะคะ มาส่งกับเราซื้อที่โรงเรียนก็ได้นะคะ ในวันที่มาโรงเรียนนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ 同学们再见ค่ะ。